นี่
ข้างในมันอยู่ใกล้ๆกันหลายๆตัว
นี่คือหมาร้อน รู้สึกว่าช่วงนี้อากาศที่หนองบัวจังหวัดนครสวรรค์จะร้อนมาก มากมายเลยทีเดียว
ไอ้แมว
แม้กระทั่งแมว แมวก็บอกว่าไม่ไหวแล้ว งานนี้ ร้อนจริงๆ ต้องนอนเฝ้าขันน้ำกันเลยทีเดียว
จอนมันออกไม่หาย อยากจะเอาน้ำแข็งไหนซื้อน้ำแข็งมาเลย
อืม ขันข้าใครอย่าแตะ
เดี๋ยวมันจะแลบ
ลักษณะนี้เขาเรียกว่าแมวหอบ